สวัสดีนักเรียนทุกคนนะคะ ก็พบกับครูเอิญในวิชาภาษาอังกฤษในสัปดาห์ที่ 14 นี้ จะเป็นการสอบเก็บคะแนนในบทที่ 2 นะคะ ในเรื่องของ Play Safe ในเรื่องของ Play Safe เราหลักๆ ที่เราเรียนรู้ไปก็จะเป็นเรื่องคำศัพท์เกี่ยวกับกีฬานะคะ ก็คือ sport แล้วก็ equipment นะคะ เป็นอุปกรณ์ต่างๆ แล้วก็จะเป็นในเรื่องของการใช้ play do go นะคะ โอเค ข้อสอบมีทั้งหมดอยู่ 10 ข้อนะคะ ในส่วนของข้อ 1 ถึงข้อ 4 ให้นักเรียนดูรูปภาพดีๆนะคะ แล้วก็เลือกคำศัพท์ ให้ตรงกับรูปภาพ ให้นักเรียนกากบาทเข้าไป กากบาทเข้าไปนะคะ ให้เขียนให้ชัดเจนนะคะนักเรียน และในส่วนของข้อ 5 ข้อ 6 นะคะ ให้นักเรียนเลือกว่าคำศัพท์คำนี้เราจะใช้เป็น play go หรือ do นะคะ ใส่ ถ้านักเรียนเลือกอย่างเช่น boxing นักเรียนคิดว่าต้องใช้ go นักเรียนก็ใส่ B เข้าไปนะคะ ข้อ 7 ถึงข้อ 10 นะคะ ก็จะเป็นอยู่ในเกี่ยวกับการถามตอบนะคะ เกี่ยวกับสปอร์ตต่างๆ ให้นักเรียนลองทำดูนะคะ ตั้งใจทำให้เต็มที่นะคะ อันนี้เป็นคะแนนเก็บ 10 คะแนนของนักเรียน เมื่อทำเสร็จเขียนชื่อชั้นเลขที่ให้ชัดเจนค่ะ